ธรรมะฉุดช่วยโลกให้พ้นภัยพิบัติ ธรรมะจะช่วยอะไรเราได้ หลวงปู่ดุล อัตโล เมื่อสมัยไฟไหม้จังหวัดครั้งใหญ่ได้ผ่านไปแล้ว ผลคือความทุกข์ยากสูญเสีย สิ้นสติไปก็หลายราย วนเวียนมาลำเลิกให้หลวงปู่ฟังว่า อุตส่าห์ทำบุญกุศล ปฏิบัติธรรมมาตั้งแต่ปู่ย่าตายาย ทำไมบุญกุศลจึงไม่ช่วย ทำไมธรรมะจึงไม่ช่วยคุ้มครอง ไฟไหม้บ้านวอดวายหมด แล้วเขาเหล่านั้นเลิกเข้าวัดทำบุญไปหลายราย เพราะธรรมะไม่ช่วยให้เขาพ้นจากไฟไหม้บ้าน หลวงปู่ว่า ไฟมันทำตามหน้าที่ของมัน ธรรมะไม่ได้ช่วยใครในลักษณะนั้น หมายความว่า ความอันตรธาน ความวิบัติ ความเสื่อมสลาย ความพลัดพรากจากกันนั้น สิ่งเหล่านี้มีประจำโลกอยู่แล้ว ทีนี้ผู้มีธรรมะเมื่อประสบกับภาวะเช่นนั้นแล้ว จะวางใจอย่างไรจึงไม่เป็นทุกข์อย่างนี้ต่างหาก ไม่ใช่ธรรมะช่วยไม่ให้แก่ ไม่ให้ตาย ไม่ให้หิว ไม่ให้ไฟไหม้ ไม่ใช่อย่างนั้น พระพุทธองค์ท่านทรงสอนคนคนหนึ่งว่า ลองไปถามทุกๆบ้าน มีบ้านหมายไหนที่ไม่มีคนตาย เช็คเช่นเดียวกันวันนี้เราสอนเพิ่ม ท่านไปถามทุกๆบ้าน มีบ้านไหนบ้างที่ไม่มีคนเจ็บ นี่เป็นเรื่องที่ไม่แน่นอน เป็นความจริงของตัวมนุษย์ทุกคนต้องมีเรื่องเกิดดับ เกิดขึ้นกับชีวิต เราต้องปลงได้ อยู่ที่ปลงได้และรู้จักยึดกุมความเป็นจริงของชีวิตได้ เขาจะสามารถรักษาคุณแห่งชีวิต และดำเนินชีวิตอย่างเป็นสุข แม้จะเจอเรื่องเกิดแก่เจ็บตายก็ปลงได้และเข้าใจได้อย่างแท้จริง คุณค่าที่แท้จริงของชีวิต พระโอวาท พระพุทธจี้กง ชีวิตของคนเรามีค่าแค่ไหน ตายไปแล้วก็หมดสิ้นกัน เป็นอย่างนี้หรือ หลายคนคิดว่าตายแล้วก็หมดสิ้นเวรสิ้นกรรม ชีวิตตายแล้วจะต้องเวียนไปตามบุญบาปที่ตนเองได้สร้างไว้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ จะต้องสร้างคุณค่าให้กับตัวเอง วันนี้หลายคนตายอย่างไร้ค่า เหมือนผักเหมือนปลา อย่างนี้น่าเสียดาย เกิดมาทั้งทีเรียกได้ว่าเสียชาติเกิด วันนี้ได้กายสังขารเป็นมนุษย์แล้วจะต้องอิงอาศัยกายสังขารของมนุษย์ บำเพ็ญปฏิบัติธรรม เพื่อสร้างบุญสร้างกุศล ชดใช้เจ้ากรรมนายเวร และอิงอาศัยบุญกุศลนี้ได้มีมรรคผล ณ เบื้องบนต่อไป พระโพธิสัตว์กวนอิมเมตตา โลกใบนี้จะสงบสุขได้ก็อยู่ที่มนุษย์กระทำกัน เราร่ำร้องอยากจะอยู่กันอย่างมีความสุข อยากจะปลอดภัยไม่เกิดภัยพิบัติ ก็ต้องดูที่การกระทำของพวกท่าน แต่ละคนดูว่าจิตใจของพวกท่านจะใสสะอาด จะทำเพื่อส่วนรวมกันมากแค่ไหน หวังว่าความเห็นแก่ตัวจะไม่มีเกิดขึ้น คิดเพื่อส่วนรวม ทำเพื่อส่วนรวม สิ่งที่ได้จึงจะประเสริฐที่สุด บำเพ็ญธรรมดีอย่างไร ทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเจ้ากำลังประสบอยู่นั้น ไม่ว่าเรื่องที่น่ายินดีหรือเสียใจ สมหวังหรือผิดหวัง ทั้งหมดล้วนมีเหตุมาจากกรรมในอดีตทั้งสิ้น หากในขณะนี้เจ้าได้รับผลแห่งกรรมดี การงานนั้นจะราบรื่นไม่มีอุปสรรค ทำอะไรก็เทพไปหมด ถ้าเป็นเช่นนี้เจ้าจะต้องสำนึกถึงพระคุณฟ้า ยิ่งต้องถนอมโอกาสสร้างบุญสร้างกุศล แต่ในขณะที่เจ้ากำลังประสบปัญหาเผชิญขวากหนามที่พวกเจ้ามักจะกล่าวว่าชะตาไม่ดี มีเรื่องปวดหัวมากมาย ถ้าเช่นนั้นก็อย่ากล่าวโทษฟ้าดินเมื่อมีอุปสรรคสวนทางเข้ามา เราก็ต้องยอมรับและสร้างกรรมกับสรรพสัตว์หรือผู้คนรอบข้าง และงดเว้นการสร้างกรรม เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่จะมากระทบชีวิตและขัดขวางการปฏิบัติธรรมของเราในอนาคต ฉะนั้นอย่าสร้างเหตุใดๆที่เกิดจากความโกรธ ความเกลียด ความอาฆาตแค้น ความเป็นศัตรูต่อกัน บำเพ็ญธรรมก็คือการสลายกรรมเก่า ไม่สร้างกรรมใหม่ หลุดพ้นสิ้นเวรสิ้นกรรม บาปทั้งหมดที่ทำผ่านมาจะต้องขอขมาสำนึก และรำลึกถึงบุญคุณสวรรค์ และในขณะที่อะไรๆมันไม่สามารถแก้ไขหรือดึงกลับมาได้ แต่ว่าเจ้ายังมีโอกาสในวันข้างหน้า ฟ้าต้องการให้เจ้าเป็นคนใหม่ เปลี่ยนโฉมหน้าและจิตใจใหม่ ก็เพื่อที่จะแก้ไขชีวิตและดวงชะตาเจ้าให้ดีขึ้น บำเพ็ญธรรมรอดพ้นภัยพิบัติ พระโอวาทพระพุทธจี้กง ภัยที่ใหญ่ที่สุดคือการเวียนว่ายตายเกิด เวไนยสัตว์ทั้งหลายทุกภพทุกชาติต้องผจญกับภัยพิบัติ มีใครบ้างที่เกิดมาในโลกนี้ไม่เคยได้รับเคราะห์กรรมใดๆเลย เรามักได้ยินข่าวร้ายบ่อยๆ คนนั้นถูกรถชนตาย คนนี้เป็นโรคนั่น คนนั้นเป็นโรคนี้ หรือเพื่อนของเราประสบอุบัติเหตุ ที่กล่าวมานี้ล้วนเป็นภัยพิบัติทั้งสิ้น อันว่าภัยพิบัติ ใช่เพียงแต่การได้รับความทุกข์เข็ญลำบากใจ ความเจ็บไข้ได้ป่วยทางกายสังขารเท่านั้น ภัยพิบัติที่แท้จริงคือการที่วิญญาณต้องออกไปเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสาร นี่เป็นสิ่งที่พวกเจ้าน่าจะกังวลมากที่สุด เพราะเป็นภัยพิบัติที่ใหญ่ที่สุด ฉะนั้นการหยุดวัฏจักรแห่งการเกิดตายถึงจะเป็นการหลุดพ้นจากภัยพิบัติที่แท้จริง ด้วยเหตุนี้ ฟ้าเบื้องบนและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจึงคอยเตือนให้รีบเร่งสร้างบุญสร้างกุศล ชดใช้หนี้กรรม เจริญปณิธาน เป็นการผ่อนผันหนี้กรรมเก่า เร่งฉุดช่วยเวไนยขึ้นทำนาวา ให้พวกเขามาปฏิบัติธรรมซึ่งเป็นหนทางแห่งการหลุดพ้นจากวัฏฏะสังสาร ไม่ต้องกลับมารับทุกข์ทรมานจากภัยพิบัติอีกต่อไป เหตุเพราะเวไนยยังมีหนี้กรรมเก่าที่ยังไม่ได้ชำระ ตราบใดที่ยังคงเวียนว่ายในวัฏฏะสังสารภัยพิบัติก็ยังไม่หมดสิ้น เพราะเหตุใดเล่า เพราะกฎแห่งกรรม สาเหตุของภัยพิบัติทั้งหลายล้วนมาจากกรรม ฉะนั้นพวกเจ้าอยากจะรอดพ้นจากภัยพิบัติไหม อยากจะหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดไหม ถ้าอย่างนั้นก็ต้องบำเพ็ญธรรม ไม่ต้องพูดมาก พูดมากก็รังแต่จะหาความทุกข์ใส่ตัว พระวิสุทธิอาจารย์ได้ชี้หนทางให้แล้ว แต่การปฏิบัตินั้นอยู่ที่ตัวของเจ้าเอง